เล่นเกมกันมันก็ต้องมีโดนทำโทษ ไปดูซิ GOT7 แต่ละคนโดนทำโทษ อาการมันจะเป็นไง เริ่มต้นที่พี่ชายคนโตพี่มาร์คของเราค่ะ โดนคุณจินยองบอกรักพร้อมการดีดหน้าผาก เล่นเอาหมดแรงอยู่ในอ้อมกอดคุณแจ็คสันเลยทีเดียว รายต่อไป leader ก็โดนจ้า เป็นไง leader โดนดีดคาง เจ็บเจ็บแสบๆ โดยคุณจินยองอีกแล้ว เจ็บนะ แต่ทำไมเขาไม่โมโหวะ ดูเขายิ้มอยู่เลย ต่อไปแจ็คสันซุนนี่ที่น่ารักของทุกคนค่ะ เหมือนตัวหนีบจะเยอะกว่าคนอื่นเลยนะ ดูพี่น้องรักแหละ ถึงขั้นกุมหน้ากันเลยทีเดียว ก็สุดอยู่นะ คนต่อไปคุณจินยองจ้ะทำเขามาเยอะ พอตัวเองโดนทำหน้านิ่งเข้าไว้จ้ะ แม้ว่าจะเจ็บปานใด เจ็บจนน้ำตาเล็ด แต่ต้องทำหน้านิ่งเข้าไว้ แล้วก็มาถึงตายองแจเต้านาคน้อยของแม่ รายนี้ก็คือโดนบ่อย โดนทำโทษบ่อย แต่มันก็ไม่ต้องชินไงแก มันก็เจ็บอยู่ดี โอ้ยเอ็นดูลูกฉัน เจ็บอีกแล้ว โอ้ยร้องไห้เลยน้ำตาไหลอีกแล้ว เอ็นดูลูกแม่ มาถึงรายนี้ เจ้าแสบแบมแบม โดนดีดหน้าผากโดยพี่เจบีศัตรูที่รักของเขา ทีแรกจะดีดน้อง1 นิ้ว แต่ฟาดน้องไป5 นิ้วจ้ะ วิญญาณถอดจากร่างกันไปเลย สุดท้ายเจ้ามักเน่ยักษ์โดนเอาน้ำแข็งยัดเสื้อ คือเธอเกาหลีมันก็หนาวอยู่แล้วอะแกดู เอาน้ำแข็งใส่เสื้อน้องแล้วก็ไปจับเขย่าเขย่าให้โดนตัวน้อง ร้องงองแงแล้วนะ พี่ๆก็ยังไม่หยุดเลยอะก็สำหรับGOT7นะเรื่องเล่นเกมมันเรื่องใหญ่มากไงแก มันใหญ่สุดๆอะดังนั้นการทำโทษก็ต้องเล่นกันใหญ่เบอร์นี้แหละ